สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมการ์ดอีกครั้งครับ ก่อนรับชมคลิปโปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันใต้คลิปได้เลยครับ วันนี้อยู่กับ product ของ Topps อีกเช่นเคย กับ ห้า อันดับกล่องที่น่าเบรกที่สุดของ Topps ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยเราจะมีเกณฑ์ตัดสินก็คือ หนึ่ง จำนวนการ์ด run และลายเซ็น สอง ความคุ้มค่าในการเบรก และ สาม โอกาสออกนักฟุตบอลดังๆที่ราคาสูง โดยทั้งหมดเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับ เนื่องจากในแต่ละกล่อง แต่ละรุ่นจะมีความพิเศษ ความสวยของมัน ดังนั้น รุ่นที่ใครชอบไม่ได้อยู่ในห้าอันดับนี้ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ท่านสามารถลงเบรกกับรุ่นที่ท่านชอบได้เลย เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อันดับที่ ห้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด Topps Chrome Bundesliga Hobby Box กล่อง Topps Chrome Bundesliga นี้กำลังเป็นที่พูดถึงเลยล่ะครับ เนื่องจากการที่ Florian Wirtz นั้นฟอร์มดี และในราคาตลาดได้มีราคาสูงขึ้นมา ส่งผลให้การเบรกของกล่องนี้พบเห็นได้บ่อยยิ่งขึ้น โดยเพจใหญ่ๆนั้นได้เอามาเบรกหลายรอบแล้วครับ ถ้าหากจะพูดถึงว่าทำไมกล่องที่มีนักเตะราคาสูงขนาดนี้ ถึงมาอยู่แค่อันดับที่ ห้า นั้น นั่นก็เป็นเพราะทีมอื่นๆของบุนเดสลีกานอกจากบาเยิร์น ดอร์ทมุนด์ และเลเวอร์คูเซนของ Florian Wirtz นั้น ทีมอื่นๆเนี่ยต่างก็เป็นทีมที่เกลือบ่อยยังไงแหละครับ ถึงจะได้ลายเซ็นมาเนี่ยก็ราคาไม่ค่อยสูงนัก และค่าเบรกของกล่องนี้ก็จะยิ่งสูงขึ้นเนื่องจาก Florian Wirtz ครับ นั่นหมายความว่าทีมเล็กๆก็จะราคาสูงขึ้นด้วยเช่นกันครับ นั่นทำให้มีความเสี่ยงสูงพอสมควรเลยครับ ถึงอย่างนั้นโอกาสศูนย์ใบของกล่องนี้ก็น้อยมากครับ เพราะว่าหนึ่ง Hobby Box นั้นมีถึง เจ็ดสิบสอง ใบ การันตี หนึ่ง ลายเซ็น หก Refractor และ ห้า Insert ครับ โดยราคาของกล่องนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทโดยประมาณ รูปแบบของการเบรกที่แนะนำก็คือ Pick your team Pick your players และ Random Pack ครับ หรือถ้าสายลุ้นเสี่ยงดวงเนี่ย จะเลือกเป็นแบบ Random Team ก็ไม่ว่ากันครับ แต่ถ้าได้ทีมที่ราคาน้อยกว่าที่เราเสียไปเนี่ย ก็อย่ามาโทษผมนะครับ <laughs> นักเตะที่นักสะสมต้องการตามหาเนี่ยของกล่องนี้เนี่ยและขายได้ราคาดีก็คือ Florian Wirtz Jude Bellingham Moukoko และอื่นๆครับ ส่วนทีมที่คิดว่าลงและคุ้มเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น Dortmund และ Leverkusen ครับ ถ้าลงทันนะนะ เพราะว่ามีคนแย่งเยอะแน่นอนครับ อันดับที่สี่ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด Topps Merlin Chrome UEFA Champions League UEFA Europa League Hobby Box แล้วก็ Blaster Box ครับ กล่องนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับกล่องอันดับที่ ห้า แล้วราคาจะต่ำกว่าพอสมควรเลยครับ แต่ที่ผมมาให้อยู่อันดับที่ สี่ นั้น เหตุผลก็เพราะว่า Blaster Box ของรุ่นนี้ครับ Blaster Box ของรุ่นนี้ราคาไม่สูง แต่ของที่ให้มาในกล่องนั้น ถือว่าใช้ได้ทีเดียว จากประสบการณ์ที่ผมเบรกมา และดูเบรกมาบ่อยๆ Blaster Box นั้นมีโอกาสออกลายเซ็นสูงทีเดียวครับ ผมเองก็เคยได้ลายเซ็นจากกล่อง Blaster นี้ โดย สอง กล่องอาจจะออก หนึ่ง ลายเซ็นโดยประมาณครับ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวสำหรับกล่องนี้ อีกทั้งยังมีตัว อาร์ ซี ดังๆ จากทั้งสองทั่วยุโรป และนักเตะระดับต่างดาว อย่างเมสซี่และโรนัลโดในกล่องด้วยครับ โดยกล่องนี้นั้น หนึ่ง Hobby Box จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ใบ การันตี หนึ่ง ลายเซ็น ส่วน Blaster Box นั้นจะมี สามสิบเอ็ด ใบ การันตี สาม Aqua Prism Refractor Parallel สองถึงสาม Additional Refractor และ หนึ่งถึงสอง Insert ครับ โดยราคาของกล่องนี้นั้น กล่อง Hobby อ่ะจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ ส่วน Blaster Box นั้นจะอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน บาทครับ รูปแบบของเบรกที่แนะนำเนี่ยก็คือ Pick Your Team Pick Your Player และ Random Pack นักเตะที่น่าสะสมของกล่องนี้เนี่ยก็จะมี Brady Jude Bellingham Messi Jamal Musiala Bukayo Saka และอื่นๆครับ ส่วนทีมที่คิดว่าผมลงแล้วคุ้มเนี่ยก็คือ ดอร์ทมุนด์ บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก สเตทแรนส์ของคามาวินกา และอาร์เซนอลครับ ถ้าตัวดังๆมันออกอะนะ มันก็จะคุ้ม แต่ถ้าไม่ออกเนี่ยก็เกลือไงครับ <laughs> อันดับที่ สาม สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด Topps Museum Collection UEFA Champions League Soccer Cards เป็นอีกหนึ่ง product ของ Topps ที่เป็นกล่องที่มีราคาแพง การ์ดน้อย แต่มีแต่ใบเด็ดๆ ลายเซ็นเอ่ย ชิ้นส่วนเสื้อเอ่ย ที่ไม่สามารถหาได้ในกล่องรุ่นปกติทั่วไปครับ แน่นอนว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงครับที่จะไม่ได้การ์ด หรือได้การ์ดไม่คุ้มค่ากับค่าเบรกที่เสียไป แต่อย่างว่าครับ High Risk High Return ใครชอบเสี่ยงและมีทุนหนา แนะนำเลยครับ กล่องนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน ซึ่งภายในกล่องนั้นจะมีการ์ดทั้งหมด แปด ใบต่อกล่องครับ ประกอบไปด้วย สาม hits คือ หนึ่ง ลายเซ็น หนึ่ง ลายเซ็นพร้อมชิ้นส่วนเสื้อ และ หนึ่ง ชิ้นส่วนเสื้อครับ ส่วนใบที่เหลืออีก ห้า ใบจะเป็น หนึ่ง ใบ run และ สี่ base card ครับ ราคาต่อกล่องเนี่ย กล่องนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบวกๆ โดยประมาณครับ รูปแบบของการเบรกที่แนะนำเนี่ย คือ Hit Draft ครับ ค่าเบรกเนี่ยจะสูงหน่อย แต่การันตีไม่เกลือ ไม่สูญใบแน่นอนครับ นักเตะที่น่าสะสม น่าตามหาของกล่องนี้เนี่ยจะมี จูดเบลลิงแฮม เมสซี่ ไรอัน กราเวนเบิร์ช และอื่นๆครับ ส่วนทีมที่คิดว่าหากลง Pick Your Team Pick Your Player แล้วเกลือน้อยนั้น ผมขอแนะนำอาแจกครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ เพราะว่าราคาไม่สูงมากครับ และมีตัวราคาแพงอย่าง Gravenberch อาร์ ซี อนาคตไกลเนี่ยอยู่อีกด้วยนะ แล้วจากที่สังเกตมาเนี่ย หลายๆเบรกเนี่ย ผมคิดว่า Ajax เนี่ยออกบ่อยพอสมควรเลยครับ อันดับที่ สอง สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด Topps Finest UEFA Champions League Soccer Cards มาถึงกล่องรองสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ กล่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีราคาสูง ขายได้ราคา และยังสามารถลุ้นใบ insert สวยๆ อย่าง Prize Footballers หรือจะเป็น insert สุดหายากอย่าง Prize Footballer Fusions ที่มีราคาแพงหูฉีกด้วย อีกทั้งในกล่องยังมีการ์ดให้ลุ้นถึง หกสิบ ใบ เอาไปลุ้น อาร์ ซี ตัวดังๆกันได้เลย เหมาะแก่การนำมาทำเบรกเป็นอย่างมาก โอกาสศูนย์ใบน้อย และยังการันตีถึง สอง ลายเซ็นใน หนึ่ง กล่องครับ ไหนจะใบ run อีก ลุ้นกันหลายต่อเลยทีเดียวครับสำหรับกล่องนี้ โดยราคาเนี่ย หนึ่ง กล่องจะอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน บาทโดยประมาณครับ รูปแบบของการเบรกที่แนะนำเนี่ยคือ Pick your team Pick your player หรือ Random Pack ครับ นักเตะที่นักสะสมตามหาของกล่องนี้ก็คือ Christian Pulisic Erling Haaland ที่เป็นที่เป็น Insert Prize Footballer Jude Bellingham Cristiano Ronaldo และอื่นๆครับ ส่วนทีมที่คิดว่าลงแล้วคุ้มคือ Dortmund Chelsea Juventus Barcelona Stade Rennes และอื่นๆครับ และแล้วเราก็มาถึง อันดับที่ หนึ่ง สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด Topps Chrome UEFA Champions League Soccer Card กล่องสุดท้ายของคลิปนี้ขอแนะนำกล่องนี้เลยครับ ด้วยกล่องนี้นั้นเป็นที่รู้กันว่าซีรีส์ของ Topps นั้น Topps Chrome ถือเป็น Topps Tier ที่มีราคาแพง ทั้งลายเซ็น ใบ run และ insert หายากอย่าง Golazo หรือ Joga Bonito หากได้ตัวที่นิยมแล้วนั้น ราคาจะพุ่งสูงแน่นอนครับสำหรับกล่องนี้ โดยที่กล่องนี้นั้นจะมีทั้ง Hobby ที่การันตีลายเซ็น และ Blaster ที่ลุ้นลายเซ็น และยังการันตีใบสีสวยๆ อย่าง Pink X-Fractor Parallel อีกด้วย กล่องนี้เนี่ยหนึ่ง Hobby Box จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ใบ และการันตี หนึ่ง ลายเซ็น หก Base Refractor Parallel สอง Speckle Refractor Parallels ครับ แล้วก็ ห้า Insert ส่วน Blaster Box นั้นจะมี สามสิบเอ็ด ใบ การันตี สาม X-Fractor Parallel และใบ run เนี่ย Average แล้วจะออกประมาณ สอง ใบต่อกล่องครับ โดยประมาณนะ โดยราคาต่อกล่องเนี่ย Hobby Box จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมโดยประมาณ ส่วน Blaster Box เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ปลายๆถึง สามพัน กลางๆครับ โดยรูปแบบของการเบรกที่แนะนำเนี่ยก็คือ Pick your team Pick your player และ Random Pack ครับ นักเตะที่น่าสะสมน่าตามหาของกล่องนี้เนี่ยก็คือ Pedri Jude Bellingham Messi Variation คริสเตียโนโรนัลโด เควิน เดบรอย และอื่นๆครับ ส่วนทีมที่คิดว่าลงและคุ้มเนี่ย จะเป็นบาร์เซโลนา ดอร์ทมุนด์ ยูเวนตุส อาแจ็กซ์ เชลซี และผมแถมให้อีกนิดนึงนะครับผม ทีมที่อาจจะคุ้มนะครับผม แต่ต้องไปลุ้นดวงนะครับว่านักเตะเนี่ยที่อยู่ในทีมที่เป็น อาร์ ซี นั้นจะฟอร์มดีแล้วขึ้นไปในทีมใหญ่ได้หรือเปล่า นั่นก็คือ ปอร์โต้ครับ ปอร์โต้เนี่ยลุ้นให้บาโร่กับมาแลงซาดังนะครับผม อีกทีมหนึ่งเนี่ยก็คือคับรูชครับ โนอาแลง โนอาแลงนี่ก็ฟอร์มดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ห้า อันดับที่ผมได้จัดมา มีกล่องไหนถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ